สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะคะ วิธีการรักษานะคะโรค ลัมปีสกินโดยขั้นต้นนะคะคือเขาเรียกว่าขั้นปฐมพยาบาลเนาะแบบพื้นฐานเลยนะคะ เป็นหรือบ่เป็นก็ ป้องกันดีที่สุดนะคะ <laughs> นี่นะคะ
นี่ฉีดนี่แม่
เราก็ใส่เป็นนี่ น้ำส้มควันไม้นะคะ นี่ เราก็สิใส่น้ำส้มควันไม้นี่ผสมกับน้ำจักลิตรแม่นี่
20 ลิตร
คือบ่อันนี้เอ้า นี่นะคะน้ำ20 ลิตรกับอันนี้ หาฝานะคะ ก็เอามาฉีดให้มันทั่วโตงัวเลยนะคะ ทั้งป้องกันและรักษาไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่ะ เป็นทุกคอก ส่วนมากเลย ตามที่สังเกตนะคะ
น้อยบักดำก็เป็นแม่วะ
บ่มีว่าคอกใดบ่เป็นไห
นี่ครั้ง
เนี่ยมันอยู่ในการอัน ก็สิถูกโตนำกันเนาะ ไห อาบน้ำให้งัวเลยบัดนี้ นี่นะคะ พี่น้องเป็นถึงบ่เป็นก็ฉีดไว้ก่อนนะคะ นี่ ก็ไปหาซื้อเบิ่งนะคะ น้ำส้มควันไม้ ก็สิฉีดให้ทั่วโตไว้เลยนะคะ ถ้าหาบ่ได้ก็ทักแชทมาได้นะคะสิหาให้ทางนี้เพิ่นมีขายอยู่นะคะ นี่ ต้นนี้ก็กำลังเป็นมื้อวานนะคะเพิ่งฉีดยายามมื้อแลง มามื้อนี้ขึ้น หลายกว่าเก่า ก็ว่าเทิงอูดไฟเทิงยุงไล่ยุงเทิงฉีดยาไล่แมลงก็คือเก่าบ่รอดขนาดว่าอยู่นาไกลจาก หม้องอื่น ก็เป็นคือเก่านะคะ
บ่ได้คางนี่เลยน้อยคาง
ไผ
แม่อวยทางไหนมันก็ได้ฉีดแต่คางเดียว
นี่บ่ นี่นะคะโอ้งัวกำลัง อ้วนกำลังใหญ่ก็สิมาโซ่อีกแล้วเนาะนี่เด้ขาข้างนี้จะว่ามันบวมบ่นี่ นั่นมันย่างปุกปุกปุก นั่นนั่น
มันเน่าบ่มันเปื่อยบ่
นั่น ต้องฉีดเพนสเต็ปแล้ว นี่นะคะ ก็พ่นเขาไปเลยนะคะนะไปพ่นอย่ามาเน้นตัวนี้นะไปพ่นตัวมันเป็นก่อน
นี่ไปตัวในหัวมันบ่เป็นตัวนี้
มา พ่นเอาตัวพ่นน่ะ อาบเลย โอ้มันเจ็บขาเว้ยขาบวมตีนบวม
เอาแผ่นสเต็ปลงอยู่ไหนล่ะ ต้องเบิ่งว่ามันเป็นแผลบ่
นี่นะคะสีเข้าไปเลย ม่วนบ่ให้จับสำนะ น่ะน่ะน่ะได้เงียงเออ ไปเอาตัวผุนก่อน โอ้โอ้ยง่วงข่อยเจ็บขา ง่วงข่อยกำลังอ้วนกำลังใหญ่ ไปพอแล้วข้างนี่ ไปเปลี่ยนตัวน่ะ โอ้
นี่นะหน่อยต้องมายืนอยู่ข้างนี่ พ่อไหนข้างน่ะ เดี๋ยวต้องยืนอยู่นี่
เห็นแล้วคันแทนเลยแหมมันเป็นตุ่มแบบคืออันอีสุกอีใสอะนะ มดมานน่ะนะคือเขาเคยเป็นมดมานว่าหั่นน่ะ ข้างนี้มันก็เปียกกับตัว
ข้างพี่
แน่มือนี้ครบมือเข็มสองตัว
ตัวไหน
ตัวนี้
เออเป็นสเต็ปเบิร์ดยัง
โอ้ยขี้มูกมันซึมเว้ยตัวนี้
มันเป็นขี้มูกแมวไอ้ฮีโร่ไม่สิ้นมันกินอยู่
นี่นะคะก็
มันก็สีแก้ไขมันนำแม่ว่าตัวนั้น
จังสี่แหละ น้ำส้มควันไม้นะคะ เกิดเป็นมือมาอยู่แต่น้ำงัว จะคนหรืองัวดอกฮิโซ่ก่อนกันนี่บัดนี้ <laughs> เจ้าอาบน้ำมัน เป็นไปได้นี่ให้อาบเอาแบบนี้นะคะสีดพ่นขอกไปเลยไหม นี่สีดแมงวันไปน้ำได้บ่
ได้
มาสีดคนไหน เนี่ยใส่อันนี้นี่ ใส่
มันสิเหม็น มันเหม็นควันไฟไง ต้องบริอาหารบ่
เดี๋ยว นี่เห็นบ่นี่ อาหารเหลือเต็มอยู่นี่มันสิกินเหลือไปแทนนี่ว้าว
ไม่อยากกินเลยแม่ง
ก็ให้มันเลียเพราะมันเลียนี่มันก็สิได้กินไปนำนะคะ เพราะว่าสีโต้อยู่ของไงนะคะมันก็ดีขึ้นเนาะมันแห้งมันวะ
ไปสีอยู่ขวบให้
เติมอาหารจักหน่อยบ่แต่มันก็เหลือหลายอยู่
ได้อยู่
แต่ก็เติมมาจากโอ้หนึ่งให้มันเป็นอาหารใหม่ นี่นะคะอย่าลืมนะคะนี่ สีดป้องกันไว้น้ำส้มควันไม้นะคะพื้นฐานเลย อย่าคอยเอิ่นหมอบัดนี้ รักษาต่อจากหมอนะคะแบบที่ว่า ไผฉีดยาบ่เป็นหรือ บ่ทันหูนะคะก็เอาอันนี้พื้นฐานไปก่อน หลักๆเลยก็คือ เพนสเต็ปกับ ไบโอคาราตินนะคะ แก้อักเสบกับบำรุงคู่กันไปเลย
ขอบเปียกเลยหน่อยมันต้องสีน้ำเว้นหน่อยเนาะ
<laughs> เอานะคะบ๊ายบาย